ไหน
คันสีเหลือบครับ อ่ะสวัสดีครับผม อยู่กับผมช่างเขียวสายแตก ช่างแท็กเพิ่งบินมาเมื่อกี้นี่ <laughs> ไหนปลา
เอาไป ไอ้ไอ้อันนี้งานศาสตร์เนาะ อันนี้ศาสตร์งานศาสตร์เขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดู ความคืบหน้าเจ้าขุนทองนะครับ โอ้ นี่เพ้นแล้วครับ เพ้นลู่ลมแล้ว ดัมซิ่งดินด่วน นี่ทรงเริ่มได้นะครับ เจ้าขุนทอง ป๊าด ฝาเครื่องไหม เอานี่มันเครื่องเครื่องโบตัวไปแทงเนาะ
อืม
เครื่องโบตัวนี้
อืม
แปด อี ใช่ไหม เจ โอ แปดอี
เออ
แปด อี เนาะ
ไม่ใช่เครื่องโบ
อ้าว นี่ไงอินเตอร์
ไหนมีเทอร์โบที่ไหนอ๋อถอดเทอร์โบออกนี่หว่า
นี่ไง อ๋อ แต่ก็ใส่อินเตอร์ไว้เฉย
ใช่ก็ถอดเทอร์โบออกฝั่งนู้น
อ๋อไม่มีโบแต่อินเตอร์
ไม่รู้ เออ
แปลกเนาะ
นู่นฝั่งนู้นไม่มีไม่มีเทอร์โบหรือก็ถอดออกไม่รู้
ไปดูฝั่งนู้น
ไม่ถอดออกแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อนู่นเทอร์โบอยู่ฝั่งนู้นเปลี่ยนลูกใหม่มั้ง นู่นเทอร์โบนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อกำลังใส่โบ โอ้น่าจะมีแหละแต่เปลี่ยนลูกใหม่หรือเปล่า นี่ครับ
แกะลูกใหม่
โอ้แต่เครื่องสวยเนาะพี่แท่งเนาะ แห้งกริบเลย น่าจะ เจ โอ แปด อี หรือเปล่า
ใช่ เอ้ยไม่ใช่
แปด ซี ป่ะ
อื
ซีเกาะโบงี้ป่ะ
ม มันเป็นปั๊มสายแปลงหรือเปล่าเหมือนคันนั้นหรือเปล่า
ใช่ไหม แต่ดูดูเหมือน แปด อี นะ
เนี่ย ปั๊มปั๊ม เออ เครื่องปั๊มสายแปลงเป็นสายเทอร์โบ
บอก
อืม
ปั๊มสายก็ แปด ซี สิกัน
ใช่ ก็เหมือนคันคันไหนคันเหลืองหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยคันเหลืองเลยที่
อ๋อ คันเหลืองนี่นะ
เครื่องเหมือนกันเดี้ยเลย
บอก
อืม
อ๋ออันนี้ปั๊มสายใช่ไหม
ใช่แปลงใส่โบเอา
อ๋อ เจ โอ แปด ซี เนาะ
อืม
นี่ก็ เริ่มแปะเลสแล้วครับ โอ้ เงามาก สามศูนย์สี่ กันฝุ่นหลัง หน้ากลางก็มาแล้ว เดี๋ยวกันฝุ่นท้ายนะ โอ้ แต่มันเงาจริงๆนะนี่ เลสเลยครับ ไม่กล้าใช้งานโน่นนี่ กลัวเปื้อนพี่น้อง นี่ครับ ทรงเริ่มมาแล้ว โอ้ เงา มองเห็นผมเลยนะ เห็นไหม ถ้าขัดวีนอนไปนี่แจ่มเลย ไฟท้ายมาดูไฟท้าย โอ้ไฟท้ายรูปดาวครับสามดาว อ่าไฟสองท้ายด้วยฝั่งละสาม โอ้แปะเลดเยอะนะนี่พี่แท็กเนาะ เท่ครับโอ้ตรงนี้ก็แปะ โอ้โหเห็นลายแล้ว รถดำซิ่งดินด่วน โอ้เข็นคนเดียวนะ สุดยอด ช่างเชื่อมครับช่างแท็กประตูพี่แท็กประตู นี่ครับ โอ้ น่าจะเป็นผลงานช่างโชคก็ รถดำซิ่งดินด่วน ดีทีอะไรนี่ น่ารักเหลือเกิน สวยงามครับ รถดำซิ่ง ดินด่วน เริ่มนะครับเจ้าขุนทอง สวยงามมาก เอ๊ะน้องฟ้าใสทำแบบนี้หรือเปล่าสวยมาก โอ้ ข้างหลังก็มีครับลืมดู เอาดูข้างหลังหน่อยโอ้โห เจ้าอะไรล่ะ ยอดเลยครับ ดำซิ่งดินด่วน เดี๋ยวเป็นของผมถ้าเป็นน้องฟ้าใสจะใส่ตรงนี้ว่า เอฟ ซี สายแตกประมาณนี้ใช่ไหม เนาะ ท่านผู้ชมว่าเท่ไหม เป็น เอฟ ซี สายแตก น่าจะพอได้ โอ้ทรงเริ่มมาแล้วครับนี่น่าจะเหลือเป็น กันฝุ่นท้ายใช่ไหมกันฝุ่นท้ายแล้วก็ กันชนเลด น่าจะแค่นั้นนะ เสียอันก็เริ่มแปะเลด ครบทุกจุดแล้วครับ น่าจะครบ ทรงมันได้มากเลย ไม่เหมือนใครครับและไม่มีใครเหมือน ดำซิ่งดินด่วน ตอนนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นฮีโน่ครับนะ ฮีโน่เป็นส่วนใหญ่ เจ้าขุนทอง อ๋อเหลือกันชนแล้วก็ น่าจะเป็นกันชนกับราวไฟครับ ที่ยังไม่ สมบูรณ์ ราวไฟหนึ่งสองสาม น่าจะสามชั้น หนึ่ง สอง สามหรือเปล่า เนาะ หนึ่ง มีข้างล่างด้วยนะ แจ่มแล้วครับ ดัมซิ่งดินด่วน ตรงนี้ ขากระจก ใส่เพิ่มหรือเปล่า ประมาณนี้ ยังไม่ใส่นะ ต้องติดกาวหรืออ๋อต้องเจาะน็อต เจาะน็อตตรงนี้ ไป สวยแล้วสวยแล้ว เหลือภายในครับ แต่งหรือเปล่า เหมือนเดิม อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ